สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม ไปทุกคนวันนี้เราจะไปปล้นบ้านกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะเจอบ้านแบบไหนนะ แน่นอนครับว่าเมื่อคืนผมก็ไปหาระเบิด C4 มา โห แล้วทั้ง3อย่างก็คือสำคัญทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าไออันแรกผมมีเยอะแล้วนะครับ ดินปืนตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาไปประกอบอะไรเท่าไหร่นะ ก็ขอเลือกชุดเกราะไทเทเนียมแล้วกันนะ จะได้ย่อยครับ เผื่อจะได้แท่งไทเทเนียมสักนิดนึงนะ โห ดูซอมบี้ดิ มันตีบ้านผมไปเละเหมือนกันนะครับ ไป let's go ดูซิว่าเราจะเจอบ้านแบบไหนนะ มันอัปเดตมาแล้วมันมีโฆษณาทุกคน <laughs> บ้านชื่อว่า miguel นะครับ บ้านนี้ผมยังไม่เคยปล้นนะ ไป กดเข้าไปเลย ตุ่ม บ้านหลังนี้นะครับ จากที่ผมดูมาก็ ถือว่าสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ต้องใช้ระเบิด C4 นะครับ เนื่องจากว่าเป็นบ้านไม้นะ คลิปก่อนหน้ามีพี่คนนึงนะครับ แนะนำมาว่าลองเอาล้อรถ ATV ให้กับนักจู่โจมดูสิ ได้บ้านดีนะ หลังจากบ้านหลังถัดไปจะเป็นบ้านดีนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับ เพราะว่าเรามาปล้นแล้วเราได้ล้อรถ ATV ตั้ง1อันเนี่ย เดี๋ยวเอาระเบิด C4 เก็บไปเลยครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช้นะ เอ๊ะ เราเอาขวานมาน้อยไปไหม โอเคครับ เราทุบตรงประตูเลยแล้วกันนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาทำไว้แบบ ดูก่อน อย่างนี้เลยครับ ด้านในเป็นไม้เลเวล2นะ ส่วนด้านนอกเป็นไม้เลเวล1 ซึ่งอย่าทำบ้านแบบนี้นะทุกคน โดนปล้นง่ายครับ ซอมบี้ตะปบแป๊บเดียวก็พังแล้วนะ เอ๊ะ มายังซอมบี้ บ้านนี้มีหีบสมบัติอยู่แค่4หีบนะครับ และกล่องนี้ก็เป็นกล่องที่ดีที่สุดนะ เดี๋ยวก่อนนะ มาไหมซอมบี้ ไม่มา โอเค เพราะว่าบ้านหลังหีบนี้นะครับ มีปืน เห็นไหม เก็บไปก่อนเลยแล้วกันนะ อีก 3-4 หีบ อีก3หีบนี่คือมีอะไรจะไม่ได้ละ <laughs> รู้แค่ว่ามีปืน2กระบอกก็โอเคแล้วนะครับ มายังซอมบี้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคการตีผ่านประตูนะครับ คือถ้าใครได้ดูคลิปผมมาตั้งแต่ EP แรกๆนี่น่าจะใช้เทคนิคนี้กันได้แล้วเนาะ เผลอๆได้ก่อนที่ผมจะทำอีก นะครับ ก็เดี๋ยวปล้นบ้านหลังนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปสถานีตำรวจแบ็คพอร์ตต่อนะ ตั้งใจจะไปอยู่แล้วครับวันนี้กะว่าจะไปเปิดหีบสักหน่อยนะครับ ไปหาปืนสักหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมว่าจะไป ศูนย์ขนส่งนะครับ แต่คืนนี้ผมว่าจะไปหาสายยางสักหน่อยนะ อย่างน้อยได้ 4-5 เส้นก็ยังดีนะ ไม่แน่ใจว่า ท่าเรือมันรีหรือยังนะครับ อย่างน้อยๆเรา ต้อง มีสักอย่างหนึ่งที่อัปเดตหน่อยอย่าง ถ้าไม่สถานีย่อยก็คงต้องเป็นรถ ATV เฮ้ย รถ ATV แต่อันนี้มัน น่าจะเป็นแบบโครงสร้างธรรมดาเนาะ เอาไปย่อยดีกว่า ขโมยของเขาด้วยนะ <laughs> ได้แผ่นวงจร1อันครับ เอาไปให้นักจู่โจมเนาะ น้ำมัน เอาอะไรดีอะ ไม่เอาใบเลื่อยดีกว่านะ ใบเลื่อยเรามีแล้วที่บ้านเราไปเก็บตามแมปก็ได้นะ ของก็ไม่ได้มีเยอะนะแต่เลือกยาก พวกนี้เอาไปแต่งรถได้นะครับ แล้วก็น้องที่ขอให้ผมหากระป๋องสีขาวมานะ เห็น 3-4 คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวขอ ตามหาคูปองนิดนึงนะครับ พอดีผมไปสังเกตมาว่านะ อันนี้ผมไปช่วยหามาด้วยครับ ก็คือ กระป๋องสีขาวเนี่ย จากประสบการณ์ของผมนะ คือที่ผมได้มาเยอะๆ หนึ่งก็คือผมไปปล้นบ้านนะครับ ซึ่งการปล้นบ้านเนี่ยมันก็จะสุ่มนะ บางบ้านมันก็จะมีกระป๋องสีเหมือนกันนะครับ แต่บางบ้านมันก็ไม่มี อันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์การเจอประมาณ 20% แล้วกันนะครับ จากที่ปล้นบ้านมาเนาะ แล้วก็จะมี drop อยู่ที่บังเกอร์บราโวนะครับ อันนั้นก็มี drop แน่นอนอยู่แล้วเนาะ แต่มันก็ยากนะครับ แนะนำให้ไปช่วง อีเวนต์นะครับ แล้วที่เจอล่าสุดเลยก็คือที่ศูนย์ขนส่งนะ จากคลิปก่อนหน้านะครับ ลองไปดูได้นะ ตรงนั้นก็จะมี ผมเคยเจออยู่ตรง รถ เขาเรียกว่าอะไร รถบรรทุก ที่มันเปิด ประตูหลังอยู่ครับ อยู่ตรงจุดที่เจอกับ จักเกอร์น็อตนะครับ ตรงนั้นก็จะมีอยู่นะ แต่ว่ามันสุ่มอีกแหละนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงแนะนำมาว่าลองไปหาที่ป่าดิสสิ ก็เดี๋ยวขอผมเก็บคูปองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ป่าดิสนั้นนะครับ มีสเปรย์สีขาวหรือเปล่านะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะ 3-4 ที่เนี่ยครับ มีแน่นอนนะ แต่มันสุ่มนะครับ ยกเว้นบังเกอร์บราโวนะ ที่ไม่สุ่ม ส่วนที่อื่นๆที่มันบอกว่ามีกระป๋องสี drop อย่างน้อย1สีอ่ะ ผมไปเช็คหน้า map มานะครับ มันที่บอกว่า drop 1สีอ่ะ คือมันมีอยู่แค่5สีไง แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้สีขาวมันจะ drop หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอ แต่ที่ผมมีแต่งรถไอติมก็เพราะว่าได้มาจากน่าจะเป็นป่าดิสนะครับ แล้วก็มาจากไอ้นี่ด้วย จากบ้านที่ไปปล้นด้วยนะครับ รวมทั้งศูนย์ขนส่งนะ ก็ถ้าใครมีที่อื่นนะครับ สามารถแนะนำน้องคนนั้นได้นะครับ ผ่านช่องใต้คอมเมนต์นะ ผมว่าน้องเขาน่าจะได้อ่านเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันเทคนิคความรู้กันไปนะ โอเค เดี๋ยวผมตัดตอนที่เอาของให้ดีลเลอร์โจให้กับนักจู่โจมเลยนะ ไม่ใช่ดีลเลอร์โจ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันไม่เอาดาบ เอ้ยมันไม่เอาหอกแล้วครับ ปกติให้3อันแล้วมันเอาใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวเอาแผ่นวงจรไปให้มันเลยแล้วกันนะ แผ่นวงจรผมมีหลายอันไง เพราะว่าผมมีเครื่องรีไซเคิล2เครื่องนะครับ มีคนถามผมเยอะเหมือนกันนะ ก็ขออธิบายอีกรอบนึงนะครับ ว่าทำไมผมถึงมีเครื่องรีไซเคิล2เครื่องนะ ทั้งที่จริงๆแล้วมันได้แค่เครื่องเดียวใช่ไหม ใช่ครับ ผมไม่ได้ mod นะทุกคน คือเราสามารถเติมเงินนะครับ แล้วก็ซื้อได้ในราคา 119 บาท หรือ 120 บาทนะครับ พอดีว่าบางคนถามผมว่าทำไมพี่ได้ซื้อได้ 119 แล้ว แล้วทำไมของผมมันขึ้น 120 แล้ว ก็คือบน iOS เนี่ยมันจะขายอยู่ที่ 119 บาทนะครับ ส่วนบน Android มันขายอยู่ที่ 120 บาทนะ ก็แพงกว่ากัน 1 บาทนะครับ ถามว่าเติมแล้วมันคุ้มไหม บอกเลยว่าคุ้มมาก เป็นของที่ต้องมี เพราะว่ามันทำให้เกมมันไปไวมากอะทุกคนสังเกตดินะ คือมันย่อยง่ายแล้วผมมาชอบเอาล้อรถมาย่อยไง มันก็จะได้แท่งเหล็กกล้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาแท่งเหล็กกล้าเนี่ยไปทุบ มันก็จะได้แผ่นเหล็กกล้า ซึ่งเอาไว้อัปเกรดบ้านได้เนาะ ก็ลองดูนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า quest การปล้นในรอบถัดไปนี้เราจะต้องทำ quest อะไรบ้างนะ ระเบิด C4 ดีเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่สถานีตำรวจแบ็คพอร์ตอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ไปทำได้นะ เพราะว่าชั้น4ผมไม่ได้ลุย เจ้าทิมมี่ แล้วก็ quest สุดท้ายก็ อัปเกรดน้องหมานะ น้องหมาผมปล่อยไว้ 2 ตัวนะครับ ที่ต้องหาอีกตัวหนึ่ง โอเค ทุกคนตัดมานี่เลยครับ ก็ผมเอาคูปอง เอ้ยไม่ใช่คูปองติการ์ดตำรวจมาด้วยนะ การ์ดตำรวจสีน้ำเงินนะครับ มีอยู่1ใบพอดี คลิปนี้ก็เลยไม่ต้องซีเรียสมากนะ ส่วนไอ้ ลงเวฟ 99 เนี่ย เอาไว้ผมพร้อมก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งขอมานะ เพราะว่าปืนผมอะขอทำ เฮ้ย มีโปสเตอร์ด้วย ขอผมทำเนื้อเรื่องให้มันสำเร็จก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ปืนผมจะหายากแล้ว ปืนผมมันจะหมดไวไง แล้วมันจะไปทำตามเนื้อเรื่องค่อนข้างยากนะครับ คือบาง quest ที่ผมขอที่หลายๆคนขอมาบางทีผมยังทำให้ไม่ได้นะ เนื่องจากว่า ขอทำตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะ เนื้อเรื่องที่ว่าก็คือขอมีรถ ATV ก่อน ขอถิ่นฐานก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน challenge อะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้ปืนก็อาจจะทำให้ได้นะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอีกหลายช่องนะครับ ที่เขาทำเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็น how to อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็ลองดูนะครับ มี อยากแนะนำเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งหลายๆช่องเขาก็ เหมือนมีการแลกเปลี่ยนกันดูอะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันก็มีเข้าไป ชแวบทักทายกันนิดนึงนะครับ อย่าง คุณอาร์คนะ คุณพี่เต่า ตอนนี้พี่เต่าหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวจะเข้าไปทักช่องพี่เขาเหมือนกันนะ พี่แลมโบ้ครับ แล้วก็ มีอีกเยอะนะ มิสเตอร์ซี <laughs> มิสเตอร์ซีตอนนี้ก็เล่นเกมแพนออซอมบี้อยู่นะ แอบส่องอยู่นะ แอบส่องอยู่ <laughs> แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องนะครับ พี่นัทเหมือนกัน เหมือนพี่นัทเขาจะเปิดช่อง อีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นพี่นัทเวอร์นัท channel เวอร์ชัน channel 2นะ เกี่ยวกับการปล้นนะครับ ก็ลองไปดูอีกหลายๆช่องได้นะ พี่นัทนี่ก็อีกหนึ่งไอดอลหนึ่งเหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนเล่นใหม่ๆก็ไปดูช่องพี่เขาเหมือนกันนะ อ่ะโอเค มาเข้าสู่เกมครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาที่นี่ใช่ไหมก็ตอนแรกผมกะว่าจะมาหาปืนแหละ แต่ตอนนี้มันมี quest เกี่ยวกับ ให้ผมเอาคูปองสีน้ำเงินนะไป เปิดกล่องสุ่ม ก็เดี๋ยวจะเอาไปเปิดดูนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้การ์ดสีน้ำตาลไปเปิดเนี่ย อาวุธที่ได้มันจะเป็นพวกไม้กระบองปืนพกธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นการ์ดสีเขียวขึ้นไปผมว่า น่าจะได้ปืนดีๆขึ้นไปนะครับ วันก่อนผมไปบังเกอร์อัลฟาชั้น3มาใช่ไหม แล้วก็ กลับไปเอาอาวุธ เอาเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดกล่องนะครับ โดยใช้คูปองได้ปืน AK มา2กระบอกนะ แล้วก็ปืน M16 มากระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปแลกของที่ดิลเลอร์โจมานะ คือผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่า ดิลเลอร์ทำยังไงให้ดิลเลอร์โจได้ แลกของกับดิลเลอร์โจแล้วได้ปืนนะ เพราะบางทีผมก็ไปสุ่มมา <laughs> บางทีมันก็ได้ปืนบ้างไม่ได้ปืนบ้างนะครับ แต่ล่าสุดก็คือได้ ปืน shotgun นะครับ ปืนลูกซอง กับปืน M16 มานะ ก็ต้องสะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ล่าสุดไป ไม่แน่ใจว่าผม ที่ห้องแลบเจเนซิสเนี่ยผม สะสมการ์ดเขียวครบหรือยัง แล้วผมเปิดไปยังไม่แน่ใจ <laughs> ถ้ากลับไปบ้านแล้วเปิดเจอการ์ดเขียวก็แสดงว่ายังไม่ได้เปิดนะ แต่ถ้าไม่มีก็คือแสดงว่าเปิดไปแล้ว ต้องไปเช็คก่อน แล้วก็เห็นพี่ซีโร่แนะนำมานะครับ ว่าให้ผมลองเล่นโหมดยากดูในโหมด ใน ห้อง ไม่ใช่ห้องแลบใช่ละ ห้องแลบเจเนซิสนะครับ ก็น่าสนใจนะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปืนผมจะพอไหม แต่เหมือนกับว่ามันจะ drop ของเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ส่วนโหมดยากของบังเกอร์อัลฟาผมก็ยังไม่ได้ลองนะ หมายถึงว่าไม่ได้ลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวขอมีปืนเยอะๆ เดี๋ยวจะทำให้นะ แต่พรุ่งนี้ผมว่าจะไปศูนย์ขนส่งแหละ ไปตามหา เผื่อจะได้ สเปรย์สีขาวให้น้องคนนั้นได้ดูนะครับ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไป ที่ไหนนะ ที่ ยอดแหลมหินปูนก่อนนะ เพราะว่า ถ้าผมเข้าเกมตอนเย็นเนี่ย หมอพลังจิตน่าจะมาแล้วก็น่าจะได้ กินหญ้าเส้นใยนะครับ เนื่องจากว่าไอ้หญ้าเส้นใยเนี่ยมันสามารถเพิ่มพลังงานในการเดินทางได้เนาะ ก็สามารถเดินรอบแมปได้เลยอะ คือตอนเนี้ยผมควรจะโฟกัสอยู่2ที่นะ ก็คือ ห้องแลบเจเนซิสนะครับ กับ ศูนย์ขนส่งอะ แล้วก็บังเกอร์บราโวอะ 3ที่สิ เนื่องจากว่าเราอยากได้ชิ้นส่วนของรถ ATV เนาะ แล้วก็ ประกอบถิ่นฐาน แต่ตอนนี้ถิ่นฐานผมขาดสายเคเบิลนะครับ ซึ่งมันต้องใช้สายยางในการ ไปคราฟอะ ก็ นั่นแหละครับทำอะไรเสร็จก่อนก็สำคัญเหมือนกันเนาะ แล้วก็ อีกไม่กี่วันเนาะอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่22ใช่ไหม เมษายนมี30วันอีก8วัน9วันแล้วกันนะครับเดือนหน้าเลย ก็จะมี อาจจะมีหมูป่าเข้ากับ ดักหมีนะครับ มีคนถามเหมือนกันว่า เนื้อหมูเอาไว้ทำอะไร เนื้อหมูป่านะ ถ้าตอบแบบเกรียนๆก็คือเอาไปทำอาหารกิน <laughs> แต่ในเกมเนี่ยผมว่าน่าจะ อารมณ์เดียวกับเนื้อกวางครับ หนังก็เอาไปทำเป็น หนังฟอกแล้วก็ เนื้อก็เอาไปทำเป็นอาหารเนาะหรือไม่ก็ให้น้องหมากิน น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนกับดักหมีเนี่ยก็อาจจะมีแท่งทางสเตนเข้ามาแล้วก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะก็ต้องรอดูในการอัปเดตนิดนึงนะครับ คือคำว่าเดตมันไม่ออกนะมันมีแต่คำว่าอัพติดคออยู่ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเคลียร์คลิปเก่าในโทรศัพท์ก่อนนะเพราะว่า มันใกล้จะเต็มอีกแล้วเดี๋ยว อาจจะตัดเป็นคลิปย่อยแล้วกันนะครับ ก็คลิปบางส่วนที่ผมไปลุยมาแล้วไม่ได้ทำคลิปยาวเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิป short นะ เดี๋ยวจะทยอยอัพเรื่อยๆนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกก็ดูก่อนได้เลยนะเพราะว่าผมอัพทิ้งไว้เยอะมากๆนะ ส่วนผู้ชมทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะทยอย เปิดโหมด เฉพาะให้นะครับ ก็เดี๋ยว จะทยอยดูเรื่อยๆนะ คือในส่วนของคลิป short เนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องยอดวิวอยู่แล้วนะครับจะทยอยลงให้เนาะ คือพอทำไปสักพัก YouTube ครับ ไม่ได้ห่วงยอดวิวแล้วตอนนี้ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆดีกว่าตามความสนุกของเรานะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีเกมอีกเกมอื่นๆมาเรื่อยๆนะแต่ตอนเนี้ย ROV เนี่ยขอหยุดพักสัก พักหนึ่งนะทุกคน เนื่องจากว่าก็น่าจะถึงจุดอิ่มตัวของเกม ROV สำหรับผมนะ ใช่ครับ ก็อาจจะสักพักหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่นะไม่ได้หายไปแต่ว่าขอพักก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะไอ้นี่ด้วยอะ toxic ที่เราเจอด้วยนะ เนื่องจากว่าเราก็เล่นไม่เก่งอะก็อาจจะโดนด่าได้อะนะ ก็ว่ากันไปครับ กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาเกมนี้ก่อน ชอบไปเรื่อยชอบพูดไปเรื่อยนะ ตัวนี้ต้องใช้ปืนยิงใช้อาวุธระยะใกล้แล้วโดน มันดันใส่นะครับ โอเค สู้ครบหรือยัง ผมไปมาครบแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราเอาการ์ดสีน้ำเงินใส่ไปเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ของอะไร เดี๋ยวผมกลับมาใส่ใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ <laughs> เอาการ์ดสีน้ำตาลมาอัพก็ได้มั้ง เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมต้องมาที่นี่อยู่แล้ว มาที่ศูนย์ขนส่งอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยกระป๋องสี เฮ้ยแต่มันยังเอาของกลับได้อีกเยอะเลยนะ ตัวนี้เรา นี่ไง แม่เดี๋ยวลืม เห็นไหมยังมีหมวกครับ หมวก หน่วยสวาทนะ แล้วก็ ของอื่นๆอีกนะครับ จะว่าไปของรีไซเคิลเนี่ยผมเต็มโกดังเลย <laughs> ยังไม่ได้เอามาย่อยเลยใช้เวลาในการย่อยล้อมันก็ใช้พักใหญ่แล้วนะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับ ต้องติดอะไรวะ งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีไหม ดีเนาะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับ ขอต่ออีกหน่อยนะ <laughs> ทุกคน คือนี่ครับ เราอยากรู้ไหมว่าที่ไหนมัน drop อะไรอ่ะ เราก็คลิกไปที่ map เลยทุกคน เนี่ยเห็นไหม ป่าเชิงเขาก็มีของประมาณนี้นะครับ ไม่มีกระป๋องสี ปลาหมอกหนาไม่มีนะ นี่ครับที่นี่มี ต้นโอ๊ก ตรงต้นโอ๊กมีนะ กระป๋องสี นะครับ ป่าต้นโอ๊กไม่มี ที่ฟาร์มลำห้วยมีนะครับ remap อีกแล้วเหรอ ที่บ้านก็มีนะครับ โมเตลร้างก็มี ท่าเรือ ท่าเรือเหมือนจะอยู่ใน เปิดตู้โหมดยากนะครับ ผมเคยเห็น ช่องใครนะ ช่องน้องอาร์คหรือเปล่า ช่องคุณอาร์คหรือเปล่านะครับ บังเกอร์บาโวก็มีนะ สเปรย์สีขาว ปั๊มไม่มี ป่าติดเชื้อไม่มี สถานีตำรวจแบ็คพอร์ต มีสเปรย์ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าสีขาว drop ไหม อันนี้มีสี drop นะครับ แต่ว่า ครั้งก่อนที่ผมไปมีสีขาวนะ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเลย บังเกอร์อัลฟา ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเปิดสีคูปองสีแดงมันจะได้หรือเปล่านะ น่าสนใจเหมือนกัน แต่ผมว่าจะไปเปิดป่าดิสนะ เดี๋ยวขอไปฟาร์มชั้น4ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ตกปลาไม่มี สันเขาหินปูนมีไหมสเปรย์ไม่มีนะครับ หน้าผาหินปูนมีสเปรย์ไหม ไม่มี ป่าแดงมี เอ้ย เขาแดงมีนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะ drop สีขาวหรือเปล่า โซนล่องน้ำไปก็ยังไปไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ส่วนด้านบนมีไหม ไม่มี <laughs> โอเค ไปแล้วนะ